เธอได้ยินฉันไหมอ่ะ สวยจังเลย ยีราฟ ฮัลโหล อ้าสวยมาก เธอชื่ออะไรจ๊ะ เฮ้ยฉันอยู่นี่ได้เห็นฉันไหมเธอสูงเกินเห็นฉันไหม บ๊ายบาย เฮ้ย เอ้ยนี่ เธอสวยมากเธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ พบกับรายการเที่ยวตามตูมนะคะ วันนี้นะคะน้องมะตูมก็อยู่จังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวไร่บุญรอด ตอนนี้เราก็อยู่บนรถรางแล้วนะคะอยู่กับเพื่อนๆกำลังจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้ก็เสียอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับแต่ละที่นั่งนะคะ อ้าวแพม
ไม่ถ่ายกูไม่ได้แบบ
เพื่อนๆค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะกำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
แล้วก็มาอยู่จุดที่หนึ่งนะคะ จุด เขาเรียกว่าจุดอะไรนะเนี่ย หงส์นะคะ หงส์ขาว ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายตัวมากๆเลยนะคะ หนูยักษ์นะคะสำหรับที่ น่ารักอ่ะ
ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นดอกเก๊กฮวยนะครับ ดอกเก๊กฮวยสีขาวนะครับ
สวยมาก
ยังไม่ให้จอดนะครับ
<laughs>
เพิ่งเปิดพิธีเมื่อวานนี้เอง
สวยมากเลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ถึงจุดที่2กันแล้วนะคะ ของไร่บุญรอดนะคะ ดูรอบๆก็จะถ่ายกับดอกมะกะเลสนะคะ แล้วนะคะเราก็ถึงจุดที่3นะคะ จะเป็นจุดของยีราฟนะคะดูรอบๆก็จะมียีราฟนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีสัตว์ต่างๆ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นม้าลายนะคะ ยีราฟ ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อยู่ทางนี้จ้า ได้ยินฉันไหมจ้าหันหน้ามาทางนี้แล้ว ฉันอยู่ทางนี้จ้า <laughs> เธอได้ยินฉันไหมอ่ะ สวยจังเลย ยีราฟ ฮัลโหล สวยมาก เธอชื่ออะไรจ๊ะ เฮ้ยฉันอยู่นี่ได้เห็นฉันไหมเธอสูงเกินเห็นฉันไหม บ๊ายบาย เฮ้ย เอ้ย นี่ เธอสวยมาก เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม เธอสวยจริงๆ น่ารักจัง คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เขาใหญ่จัง ม้าอะไรอ่ะ มาตุชิ ม้าแคระนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ มอมอ <laughs> ฮิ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  ฮิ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  นี่เราก็ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ สุดที่ 5แล้วนะคะ รอบๆเราโอ้โหร้อนแดดร้อนมากแสบตามาก อันนี้ก็จะเป็นสลิงนะคะ ก็คือจะเป็นจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุดสุดยอดของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะสามารถที่จะโหนสลิงฟิว ไปด้านนู้นเลยนะคะ ถ้าใครมาก็มาได้นะคะ ตรงนี้ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ไร่บุญรอดนะคะ เก๋ๆ
และตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นที่กินเบียร์เย็นๆสำหรับของเรานะคะ บรรยากาศดีมาก
สนุกไหมคะทุกคน มาก เลิศเนาะ เออ โบตันนะคะ <laughs> เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้ก็คือ happy มากๆเลยนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ที่ไร่บุญรอดนะคะ เพื่อนๆสนุกกันไหมคะ มาก ไม่เอาหรอ <laughs> ก็ลาไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกับรายการของน้องมะตูมอีกได้ในรอบหน้านะคะ ว่าจะพาไปที่ไหน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สาวน้อย
<laughs>